ฮัลโหล สวัสดีจ้า พบกับสีมอยนะเพื่อนที่ช่องลูกสล็อตกันเช่นเคยเนาะ วันนี้เรามาลุยกันที่เกม Blessing of Ox หรือเปล่า เออ อ่ะ มาดู info ก่อนใจแพงสุดจะเป็นเทพเจ้าวัวนะคะ แล้วก็อะไรเนี่ย เป็นก้อนๆเนี่ยนะเพื่อนๆ อ่า เกมนี้ซึ่งมีรายจ่ายค่อนข้างดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ไปดูกัน เกมนี้จะเป็นเกมริวเดียว เอ้ย ไม่ใช่ เป็นเกมแถวเดียว สามริว อีดอก อ่ะ เริ่มกันที่โหมด auto ห้าสิบตานะ เทอร์โบด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้สีมาที่ทุน ห้าพัน นะคะเพื่อน เกมนี้ก็คือ เป็นเทพเจ้าวัวนะคะเพื่อน นั่นแหละ วัวให้โชคอีกแล้วนะ ออกออกอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กันที่ค่าย pgslot นะจ๊ะเพื่อนๆนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังไงอะอะไรดอกนี้ อือหือ สัญลักษณ์สีเพชรสีฟ้านี่นะ เพชรเหลืออะไรเนี่ยสักอย่างนะคะเพื่อน โอ้โห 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 big win big win big win แปดร้อย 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 เอ้ย เก้าร้อยจ้า พี่น้อง อืม เลิศมาก โอ้โห เกมนี้ก็คือ สัญลักษณ์ไหนเข้าลายไหนเนี่ยนะคะ มันก็จะมาแสดงตารางข้างล่างนี่นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย อยู่ข้างล่างเราสามารถเทียบได้เลยว่า อันไหนจ่ายแพงสุดจ่ายถูกสุดหรือยังไงนะคะเพื่อนๆ เนาะ โอ้โห เป็นยังไงวันนี้ เทพเจ้าวัวนะเพื่อน Blessing of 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 หรือเปล่า ออกออกอีกแล้วออก สีมอยเกิดปีวัวนะคะเพื่อนๆ เออ แล้วก็ เล่นอะไรที่มันเป็นวัวเนี่ย มันปังทุกเกมบอกเลย นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเฮ้ย นั่นเห็นไหมบอทันได้วายไหวว้าวบอทันได้ขาดคำพี่น้อง ปื๊ด เท่าไหร่ดอกนี้ อือหือ โอ้โห เพื่อนๆ อยากกระพริบตาเลยทีเดียวเชียวจ้า เมื่อกี้นี่ โอ้โห สีมอยพริบตาเดียวนะ เข้าปุบปับ โอ้โห เพื่อนๆ มาเบิ่งเอา มาเบิ่งเอาพี่น้อง mega win ไปแล้วจ้า super mega win ไปแล้ว สี่พันห้า เลิศ พอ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 แล้วพอแล้ว วันนี้สีบวกมาประมาณ สี่พัน สี่พัน เออ ประมาณ สี่พัน แหละ สี่พัน ห้าพัน ได้ อุ๊ย หรือ สามสี่พัน โอ๊ย สับสนวุ่นวาย จำไม่ได้ว่าตื่นเต้นมากเลยเพื่อนๆ สีบอกแล้วว่าสีมอยเกิดปีวัว แล้วเล่นเกมอะไรที่มันเกี่ยวกับวัวนี่สีมอยปังตลอดนะเพื่อน โอ้ ใครที่อยากเล่นเว็บดีๆ แตกดีๆ แบบซีซีแนะนำเลยนะจ๊ะ ตามไปเล่นกับสีได้เลย ลิงก์สีจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆตามไปเล่นกันเด้อ วันนี้สีขอตัวลาไปก่อนจ้า